ข้อที่ 7 ครับ มาดูกำหนดให้ A เท่ากับ x โดยที่ x เป็นจำนวนนับจำนวนนับแสดงว่าไม่มีติดลบถูกปะ ที่หารด้วย 3 ลงตัว แสดงว่า A คืออะไรบ้างครับจำนวนนับที่หารด้วย 3 ลงตัวพี่เบิร์ดก็ไล่ไปครับ A คือเท่าไหร่นะ 3 6 9 ไปเรื่อยๆ ถูกปะ จำนวนนับที่หารด้วย 3 ลงตัว โอเคปะต่อไป b เท่ากับ x โดยที่ x เป็นจำนวนเต็มที่หารด้วย 4 ลงตัว เอาหารด้วย 4 ลงตัว ทีนี้เขาไม่ได้บอกว่าเป็นจำนวนเต็มอะไรถูกป่ะแสดงว่าเป็นเต็มลบได้ มันก็จะได้เท่าไหร่อ่ะ0อยู่ตรงนี้แล้วกัน ถ้าเต็มบวกก็คือ 0 4 8 ไปเรื่อยๆ ถ้าเต็มลบก็คือลบ4ลบ8ไปเรื่อยๆ โอเคป่ะ ได้ b มาตรงนี้ โอเคเนาะ แล้ว c ล่ะ c คืออะไรอ่ะ c ขอเขียนตรงนี้แล้วกัน c มันบอกว่าเป็นจำนวนเต็มและ x เนี่ยมากกว่าเท่ากับลบ100น้อยกว่า100ก็คืออะไรครับอ้าวลบ100ก็คือลบ100อยู่นี่ ลบ100ลบ99ไปเรื่อยๆถูกป่ะจนถึง0แล้วก็1แล้วก็ไปถึงอะไรครับ99แล้วก็100นั่นเองขอเขียนเลยขึ้นมาหน่อยนะ โอเคป่ะเพราะฉะนั้นแล้ว A intersect B intersect C นี่เขาถาม A intersect B intersect C มีสมาชิกเท่าไหร่ถูกป่ะเราก็ต้องหาตัวซ้ำครับเอาดูตัวซ้ำฝั่งลบเนี่ยไม่ต้องดูเลยเพราะไม่ซ้ำแน่เพราะว่า A มันไม่มีลบโอเคป่ะแสดงว่าพี่เบิร์ดก็ตัดฝั่งลบทิ้งไปเลยเคลียร์เนาะ แล้วเราก็มาดูครับว่าเอ้ยฝั่งบวกเนี่ย3 6 9อันนี้หาร3ลงอันนี้หาร4ลงถูกป่ะแสดงว่าคอรนอ3กับ4เนี่ยมันก็คือ12แสดงว่ามันต้องหาร12ลงนั่นเองโอเคป่ะเพราะตรงนี้ C เนี่ยถ้าเรานับแล้วมันคือ0ไปจนถึง100ฝั่งบวกอ่ะโอเคป่ะมันมีทุกตัวนั่นแหละแล้วก็พิจารณาแค่ A กับ B ครับ A เนี่ยหาร3ลง B หาร4ลงแสดงว่ามันต้องมีคอรนอก็คือ12ลงเห็นป่ะ4 8ถัดไปก็ต้องเป็น12 3 6 9ก็อีกตัวหนึ่งก็เป็น12ละเพราะฉะนั้นหาร12ลงครับก็จะเป็น12ครับ24เหมือนท่องสูตรคูณเลย12 1 12 12 24 36 48 60 72 84 96ถูกป่ะไปจนถึงนี่ มากสุดก็คือ100และ96คือมากที่สุดแล้วถูกป่ะนับครับ1 2 3 4 5 6 7 8ตัวหรือเราบอกว่า12 8 96ก็คือ8 ตัวได้เลยเพราะฉะนั้นครับ n ของ A intersect B intersect C ก็คือ8ตัว จบแค่นี้เอง โอเคป่ะจบแล้ว ต่อไปข้อ8ครับข้อนี้กาดอกจันไว้หน่อยคนโดนหลอกเยอะมากคนโดนหลอกเยอะมากดูนะ A ลบ A เป็นแบบนี้ A ลบ B เซตของ BC ถูกป่ะแล้วก็ union B ถ้าน้องไปลบไอ้ตัวนี้ออกปุ๊บ ลบตัวนี้ออกนะถ้าน้องไปลบตัวนี้ออกปุ๊บแล้วน้องไป union B ปุ๊บน้องก็จะได้ข้อไหนเนี่ย น้องก็จะได้ A เซตของ A เซตของ B แล้วก็ union B ก็คือไม่ได้ union ถูกป่ะน้องก็จะมาตอบข้ออะไรทันที น้องก็จะมาตอบข้อ1โอเคป่ะไม่งั้นน้องก็จะมาตอบข้อ3ซึ่งพี่เบิร์ดบอกว่าผิดทั้งคู่ โอเคป่ะ น้องดูครับจำได้ไหมพี่เบิร์ดบอกว่าอะไร A ลบ B แสดงว่าอยู่ใน A ไม่อยู่ใน B A เป็นเซต ถูกไหม ไอตัวนี้เป็นเซต แสดงว่าลบ BC ตัวนี้มี BC ให้ลบไหม ไม่มี BC ให้ลบเลยถูกป่ะถ้าใครเอามาลบตัวนี้พี่เบิร์ดบอกว่าผิดทันทีเห็นป่ะเพราะว่าเซต A เนี่ยมันไม่มี BC ให้ลบแสดงว่าก้อนหน้าเนี่ยครับมันก็จะได้ A อยู่เหมือนเดิมไอ้ก้อนเนี่ย ไม่มีให้ลบเลยมันก็คือได้ A อยู่เหมือนเดิมแล้วก็ union กับเซตของ B โอเคป่ะ A เนี่ยเป็นเซตไอตัวนี้เป็นเซต union ก็คือเอา B เนี่ยครับมาใส่ในตรงนี้มันก็จะได้เป็นอะไรครับได้ A เอา B มาใส่ก็เป็น B แบบนี้ แล้วก็เซตของ A เซตของ B แล้วก็เซตของ BC ของมัน แล้วก็ใส่ปีกกาปิดตอบข้อไหนเนี่ย A B เซตของ A เซตของ B เซตของ BC ตอบข้อ4ครับผม โอเคป่ะระวังโดนหลอกระวังโดนหลอก ระวัง โดนหลอก โอเคนะระวังโดนหลอก ไม่งงเนาะ มันเป็นเซตอยู่แล้วถูกป่ะลบ BC ทิ้งข้างหน้าไม่มี BC เขาลวงตัวนี้มาให้เลยถ้าใครเป็นลบปุ๊บผิดทันทีโอเคป่ะลุยต่อนะ ข้อ9ข้อ9บอกว่า u เท่ากับ i แสดงว่าเป็นจำนวนเต็ม a เท่านี้ b เท่านี้ c intersect a prime ตัวนี้คืออะไรมันคือ c ลบ a นั่นเองหน้า intersect หลัง prime คือหน้าลบหลัง หน้า intersect หลัง prime เนาะ โอเคป่ะ หน้าลบหลังคือตัวนี้ข้อใดต่อไปนี้ถูกต้องแล้วก็มาวาดแผนภาพเอาคร่าวๆถูกป่ะเพราะว่ามันถามหลายอย่างเหลือเกินมาดูกันครับ3เซตก็นึกถึงช่อง7 4ไว้ A B C ใส่กล่องก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะข้อนี้เพราะว่า universe มันเป็นจำนวนเต็มมันเยอะอยู่แล้ว โอเคเรามาดูกันครับ C ลบ A เนี่ยเราดูครับถ้าเราปิดตัวนี้ไปปุ๊บมันจะต้องเหลือ2ช่องตรงนี้ถูกป่ะทีนี้เราดูก่อนว่ามันมีตัวอะไรซ้ำกันก่อนไหม A กับ B ดูสิ <coughs> ถ้าเราไปดูตัวซ้ำ1 3 5 7 9มี7ซ้ำถูกป่ะมี7ซ้ำแสดงว่า A กับ B มี7ซ้ำกันครับอยู่ตรงนี้ได้ถูกป่ะน้องบอกว่าอ้าวอยู่ตรงนี้ได้ไหมมันก็ได้แต่ว่าตรงนี้ไง keyword มันคือ C ลบ A ถ้าเราปิดปุ๊บลบ A ปุ๊บไป เห็นป่ะ7มีไหม ไม่มีถูกป่ะ ใน2ช่องนี้ครับอยู่ใน C ไม่อยู่ใน A มันต้องมี2 4 8 10ถูกป่ะ2ช่องนี้ แต่สังเกตไหมตรงนี้มี2กับ4ถูกป่ะแสดงว่าอะไรครับ2กับ4ต้องอยู่ตรงนี้ ที่เหลือ8กับ10ต้องอยู่ตรงนี้โอเคป่ะเพราะว่า B เนี่ยมันมี2กับ4ด้วยเห็นไหมโอเคป่ะ get เนาะ get เนาะโอเค เหลืออะไรอีก B เหลือ6ครับ นี่ได้6ตรงนี้ โอเคไหมA ล่ะ A เหลือ1 3 5 7 9แสดงว่าตัวนี้อาจจะเป็น ตรงนี้มันไม่รู้อ่ะถูกป่ะเพราะว่ามันอาจจะอยู่ตรงนี้ด้วยก็ได้ ไม่รู้หมดไม่เป็นไรนะเราก็ทำแค่ที่เรารู้โอเคไหมเราลองดูครับ B intersect C B intersect C คือตรงนี้มันต้องมี2 4ถูกป่ะ6ไม่ใช่เพราะว่า6ต้องอยู่ตรงนี้ครับแสดงว่าตรงไหนมี6ตัดทิ้งไปครับคือข้อ1ครับตัดทิ้งข้อ4ตัดทิ้งแน่ โอเคป่ะ B intersect C มี2 4ถูกต้องต่อไป B intersect C prime เนี่ยมันคือ B ลบ C ลบ C เอามือปิด C ครับเหลือ6กับ7ถูกป่ะ ไอ้นี่มี8ด้วยก็ผิดเพราะฉะนั้นตอบข้อ2ครับ โอเคป่ะ8มันต้องมาอยู่ตรงนี้ไง get เนาะ get เนาะเพราะว่าอะไร C ลบ A ปุ๊บลบ A ปุ๊บเห็นไหมมี2 4 8 10 8ต้องอยู่ตรงนี้ B มันไม่มี8นั่นเอง โอเคป่ะเรียบร้อยแล้วอ่ะไปลุยต่อครับผมข้อ10ข้อที่10ครับโอ้โหเขาให้อะไรมาเยอะแยะมากมายเลยถูกป่ะอย่าเพิ่งตกใจครับคำถามแรกคือมีกี่เซต3เซตถูกป่ะ3เซตวาดไปก่อน3วง ช่อง7สี ทีวีเพื่อคุณยังเคยได้ยินกันอยู่หรือเปล่าวะ <laughs> โอเคไหมสมัยนี้คนไม่ค่อยดูทีวีกันจริงๆนะโหมันเป็นยุคที่เปลี่ยนไปมากเลยสมัยพี่เบิร์ดเด็กๆนี่ไม่มีอะไรจะดูไม่มีช่องไอ้พิเศษพิเศษดูมีแต่ช่อง3 5 7 9สมัยก่อนยังมี ITV นะแต่ตอนนี้ ITV จากไปแล้วใช่ไหมโหเยอะไม่ใช่โยกโลกมันเปลี่ยนไวมากอะเนาะน้องสมัยนี้อาจจะไม่เคยเห็นอะไรหลายๆอย่างสมัยที่พี่เบิร์ดเด็กๆเห็นเนาะสมัยนั้นแบบโหโทรศัพท์มันเพิ่งมามีแป๊บเดียวเองอะพอโทรศัพท์มีปุ๊บมีอินเทอร์เน็ตมีปุ๊บโหโลกเปลี่ยนไปไวมากเลยอ่ะมาดูกันครับผม A intersect B ดู0 1ถูกไหมอ้าว A union B มี0 1 A intersect C มี0 1 B intersect C มี0 1แสดงว่าไอ้0 1ซ้ำกันหมดเลย3ตัวแสดงว่า0กับ1มันก็คือตรงนี้ครับมี0กับมี1โอเคป่ะตัวเล็กหน่อยไม่เป็นไรนะ A intersect B คือวงนี้0 1ที่เหลือก็คือ2 3 2 3ต้องอยู่ตรงนี้ครับ2กับ3โอเคป่ะ ต่อมา A intersect C A intersect C คือวงนี้หมดแล้ว0 1ตัวนี้ก็ไม่มีถูกป่ะไม่มีก็ไม่ต้องไปทำอะไรกับมัน ต่อมา B intersect C B intersect C คือวงนี้0 1แล้วก็5ครับ5ต้องอยู่ตรงนี้ โอเคเนาะ A union C union C คือวงนี้รวมกัน มี0 1 2 3 5อันนี้ครบแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรอยู่ดีอันนี้ครบแล้ว ครบแล้วถูกป่ะ0 1ครบแล้ว A intersect B 0 1 2 3ครบแล้วเหลือ A union B ครับ0 1 2 3 5แสดงว่า4อยู่นี่ครับ เคลียร์เนาะ โจถามว่าแล้วเซต B union C ลบ A B union C คือรวมตรงนี้รวม2วงนี้ลบ A คือไม่อยู่ใน A เอามือปิด A ซะก็จะได้4กับ5เห็นปะจบแล้ววิธีเราง่ายไหม ง่าย ไม่เอาตรงไหนก็เอามือปิดตรงนั้นลบ A แสดงว่าไม่เอา A ไม่เอา A ก็เอามือปิด A จบง่ายไหมนิดเดียวเองเห็นปะ สบายบือสะดือโบไหม ข้อ11ครับ ให้ A union B union C มาเท่ากับ U แสดงว่าข้างนอกก็ไม่มีอะไรก็วาดแค่3เซตปกติครับวาด3เซตเลย เห็นไหมช่อง74ช่วยเราได้มี A มี B มี C โอเค เขาก็ให้ A intersect B มามี1 2 3 B intersect C มา1 2 6 A intersect C มามี1 2 5แสดงว่าอะไรซ้ำกันเนี่ย3ตัวเลย1กับ2ถูกป่ะ1กับ2ซ้ำกัน3ตัวก็อยู่ตรงนี้ครับ1 2โอเคป่ะ B มี3เห็นป่ะ A intersect B มี1 2 3 B intersect C 2อันนี้ครับ1 2 6แสดงว่า6อยู่นี่ A intersect C มี1 2 5แสดงว่า5อยู่นี่โอเคไหม get เนาะ get เนาะ ต่อมาอันนี้น่าสนใจนะ A union B นะครับมี1 2 3 4 5 6 7โอเคป่ะ แล้วน้องดูครับตัวนี้คือ A prime A prime เนี่ยแสดงว่าไม่เอา A ปุ๊บพี่เบิร์ดปิด A ซะ มี0 4 6น้องดูสิมี0 4 6ตรงนี้บอกอะไรเรา บอกว่าไอ้2อันเนี้ยต้องมี0 4 6แต่ว่า A union B ครับมีอะไร A union B มี4กับ6ถูกป่ะนี่ มี4กับ6ถูกป่ะ2วงนี้ต้องมี0 4 6ถูกป่ะแต่ตัวนี้ A union B มี4กับ6แสดงว่า B มันต้องมี4กับ6ถูกป่ะโอเคป่ะ B ต้องมี4กับ6 6มีแล้วเหลือ4ตัวเดียว เก็ตไหมเพราะฉะนั้น B เนี่ยไม่มี0 B ไม่มี0 0ก็เลยต้องมาอยู่ตรงนี้ครับ โอเคป่ะ ไม่งงเนาะไม่งงเนาะ A prime มี0 4 6ซึ่ง A union B เนี่ยมันคือ2วงนี้รวมกันมันต้องมีอะไรด้วยมันต้องมีทั้งหมดเนี่ยแต่ไม่มี0ถูกป่ะไม่มี0แสดงว่า0ต้องอยู่ตรงนี้นั่นเอง เคลียร์เนาะเคลียร์เนาะ ค่อยแกะต่อครับ ก็จะได้1 2 3 4 5 6แล้วก็7ก็ต้องอยู่ตรงนี้ครับ เก็ตป่ะเรียบร้อยแล้วจบไหม A union B union C คือ0ถึง7ก็นับครับ0 1 2 3 4 5 6 7ครบถ้วนบริบูรณ์จงหาเซต C เซต C คือวงนี้เพราะฉะนั้นเซต C คือ0 1 2 5แล้วก็6นั่นเอง โอเคป่ะจบเรียบร้อยกระบวนการ ค่อยๆแกะเห็นป่ะมันจะทำได้ทุกข้อของมันเอง โอเคนะลุยต่อครับข้อ12ข้อ12ก็ให้ universe มาคือ1ถึง9พี่เบิร์ดเขียนรูปให้ก่อนแล้วกัน มี A มี B มี C มี universe วาดกล่องให้มาหน่อยข้อนี้ universe โอเคป่ะเรียบร้อย ดูต่อครับเอาตัวไหนก่อนดี1ไม่อยู่ใน A 1ไม่อยู่ใน A นะแสดงว่า1มันอยู่ตรงไหนได้นี่โหอยู่ได้เยอะมากเลยค่อยๆดูครับ A intersect B 2 3 A intersect C 2 6 B intersect C 2 4 7แสดงว่าทุกตัวมี2เหมือนกันเห็นไหม เพราะฉะนั้น2อยู่ตรงไหนครับ2อยู่ตรงกลางแน่นอน โอเคป่ะ แล้วดูต่อครับ A intersect B คือ2 3แสดงว่า3อยู่นี่ A intersect C มี2 6 A intersect C อยู่นี่แสดงว่า6อยู่นี่ B intersect C มี2 4 7แสดงว่า4กับ7ต้องอยู่ตรงนี้ โอเคป่ะเราก็ทำเท่าที่เราทำได้ก่อน C ลบ A แสดงว่าอยู่ใน C ไม่อยู่ใน A เอามือปิดครับ4 5 7แสดงว่าตรงนี้ต้องเป็น4 5 7ถูกป่ะ4แล้ว7แล้วตรงนี้ก็ต้องเป็น5โอเคไหม ต่อมาดูตรงไหนอีก A union B union C มีตรงนี้1ถึง8เลยแต่เขาบอกว่า1ไม่อยู่ใน A 1ไม่อยู่ใน A 1ไม่อยู่ใน A ปุ๊บเป็นไงครับปึ๊บ แสดงว่า1ก็ต้องอยู่ตรงไหนแล้ว อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ก็ได้แต่เห็นไหมว่า1 A union B union C เนี่ยมี1ถึง8ถูกป่ะเพราะฉะนั้น1อยู่ตรงไหนครับ1อยู่ตรงนี้ โอเคป่ะมันต้องอยู่ในตรงนี้นั่นเองเคลียร์เนาะ1อยู่ตรงนี้ก็จะครบแล้วไหม1 2 3 4 5 6 7ขาด8ถูกป่ะทีนี้8เนี่ยมันอาจจะอยู่ตรงไหนก็ได้น้องดูนะ ในตอนแรกนะครับเรายังไม่รู้8อยู่ตรงไหนเราบอกว่าเฮ้ย8อยู่นี่ได้ไหม หรือ8อยู่ตรงนี้ก็ได้ไหม มันก็อาจจะอยู่ได้ทั้งสองที่ถูกป่ะเราลองสมมุติไปก่อนเรายังไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนโอเคป่ะเรายังไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนเดี๋ยวโจทย์มันจะบอกเราเองว่ามันอยู่ตรงไหน ดูนะ แล้วก็เหลืออะไรอีก Universe มันมีถึง9ถูกป่ะแสดงว่า9เนี่ยอยู่ข้างนอก โอเคเนาะเราก็มาเช็คครับ A ลบ B อยู่ใน A ไม่อยู่ใน B อ่ะพี่เบิร์ดก็เอามือปิด B ครับมี6กับ8จริงไหม6กับ8จริงถ้า8อยู่ตรงนี้จริงข้ออื่นก็จะต้องจริงด้วยอ่ะตัวนี้จริงไปก่อนนะ B ลบ C ครับอยู่ใน B ไม่อยู่ใน C เอามือปิดครับ มันจะได้1กับ3อ่ะ1กับ3แสดงว่า8เนี่ยไม่อยู่ใน B และตัด B ทิ้งจริงเห็นปะ เคลียร์ปะถ้าข้อนี้จริงข้อนี้มันจริงปุ๊บมันก็จะต้องจริงเลย8ก็จะไม่อยู่ใน B อัตโนมัติ โอเคเนาะ ต่อมา A prime union B intersect C อ่ะ B intersect C อยู่ตรงไหน B intersect C มี2 4 7ถูกปะ2 4 7โอเคปะ A prime คือไม่อยู่ใน A ครับนี่ไง ไม่อยู่ใน A ปุ๊บก็มีอะไรบ้างนี่ข้างนอก A มี1 4 7 5 9นี่มี1 4 7 5 9ชัดเจนป่ะข้อ3ก็ถูกอีก โอเคป่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมว่าตรงนี้มันไม่มี8ถูกป่ะแสดงว่า8ก็ต้องมาอยู่ตรงนี้อัตโนมัตินั่นเอง โอเคป่ะเพราะฉะนั้นข้อ3ก็จริงตอบข้อ4ครับผม เก็ตไหมข้อ 4 ถ้าจะไปหาอีกก็คือ A ลบ B union C อยู่ใน A ไม่อยู่ใน B union C B union C เนี่ยคือ 2 วงนี้ปิดไปปุ๊บอยู่ใน A ก็คือ 8 เซตของ 8 intersect กับ A intersect B intersect A intersect B คืออะไรครับ2 3ถูกป่ะ ซึ่งเราจะ intersect กันแล้วเป็นไงครับเท่ากับเซตว่างนั่นเองแต่อันนี้บอกว่าไม่เท่ากับเซตว่างก็ผิดนั่นเองเลยตอบข้อ 4โอเคป่ะอันเนี้ยก็ต้องอาศัยการค่อยๆวิเคราะห์ไปนั่นเองไม่มีอะไรไม่ยากแต่ว่า ต้องใจเย็นๆนิดนึงนะต้องใจเย็นๆนิดนึงอ่ะไปดูกันต่อครับข้อ 13ข้อที่ 13 ครับเขาก็ให้ universe มาคือ1ถึง10A intersect B มา3 4 A intersect C 3 5 B intersect C มี3 6แสดงว่าซ้ำกันก็คือ3นั่นเอง โอเคป่ะ3เซตวาดช่อง7สีอีกเหมือนเดิม ช่องเจ็ดสี ทีวีเพื่อคุณฟังมาตั้งแต่เด็ก ฟังไปฟังมาช่องเจ็ดสีจะไม่มีคนดูเอานะมีแต่ละครอะไรก็ไม่รู้นะ มี A ซ้ำกันครับ โทษทีมี3ซ้ำกัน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 ก็3ครับอยู่นี่ โอเคป่ะ A intersect B มี3 4แสดงว่า4อยู่นี่ A intersect C มี3 5แสดงว่า5อยู่นี่ B intersect C 3 6แสดงว่า6อยู่นี่ครบแล้วตรงนี้จบไปก็เคลียร์ เคลียร์เคลียร์โอเค ต่อไปดูอีก A union B มี1ถึง8 A union C มีอะไร1ถึงตรงนี้ปุ๊บแสดงว่าเฮ้ยดูที่ A เหมือนกันดิมีอะไรนะนี่1 2 3เหมือนกันปะ1 2 3มีอะไรอีกนะ4ป่ะ เนี่ย4 5ปึ๊บปึ๊บ4 56มีที่ไม่เหมือนกันก็คือ7 8ครับกับ9แสดงว่า7 8เนี่ยต้องอยู่ใน B 9ต้องอยู่ใน C นี่ไง โอเคป่ะที่เหลือก็คือ1 2 3นี่มีอะไรนะครับมี4มี5มี6ถูกป่ะแล้วก็มี3แล้วแสดงว่า1 2ต้องอยู่นี่ ก็จะได้อะไรครับดูนะ B คือ1 2 3 4 5 6แล้วก็7 8ครบ A union C มี1 2 3 4 5 6แล้วก็9แล้วโอเคป่ะ10อยู่ข้างนอกครับ โอเคป่ะเนี่ยมันคือการสังเกตเห็นไหมมันคือการสังเกตไม่มีอะไรเลย ดูต่อครับ กอไก่ A ลบ B union C ทีนี้พี่เบิร์ดมาเขียนตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวมันจะดูไม่ได้ เดี๋ยวมันจะซ้อนทับกันไปกอไก่ครับ A ลบ B union C ดู A อยู่นี่ B union C คืออยู่นี่ไม่เอา B union C เอามือปิด B union C แสดงว่าได้อะไรเซตของ1 2ถูกป่ะพี่เบิร์ดก็เอามาเขียนครับเซตของ1 2เท่ากับA ลบ B A ลบ B A ลบ B คืออะไร ไม่อยู่ในA ลบ B คือเอามือปิด B คืออะไรเหลือ1 2 5ถูกป่ะ1 2 5ลบ C ลบ B C ลบ B เอามือปิด B ครับได้59แสดงว่าฝั่งขวาก็คือลบอะไรลบ5ทิ้งไปก็เหลือ1 2ถูกป่ะ เซตของ1 2เท่ากับเซตของ1 2จริงไหมแล้วก็บอกว่าอ๋อจริงครับ กอไก่ก็จริง โอเคเนาะดูต่อ A union B union C แล้วก็ prime A union B union C ตรงนี้แล้วก็ prime คือ10ถูกป่ะ ได้เซตของ10เนาะเซตของ10ขอไข่ครับ เซตของ10 union กับ C ลบ A ก็คือเอามือปิด A ได้6กับ9แบบนี้ โอเคป่ะเท่ากับเท่ากับก็คือเท่ากับ A prime คือไม่อยู่ใน A ครับA prime ไม่อยู่ใน A นะก็จะเป็นอะไรบ้างเนี่ย โหเยอะไหม A prime ไม่อยู่ใน A ก็จะมี6 7 8 9 10ถูกป่ะ6 7 8 9 10แล้วก็ไปลบอะไรลบกับ B ลบ C B ลบ C ก็คือปิด C ครับ ดูนะ6 7 8 9 10ปุ๊บแล้วก็ไปลบกับ B ลบ C ก็คือตรงนี้มันก็จะเหลืออะไรเนี่ย งงไหม ค่อยๆค่อยๆนะค่อยๆนะเอาใหม่ก็ได้ A prime พี่ว่าปิด A prime ก่อน เขียนก่อนเนาะ6 7 8 9 10แล้วก็ไปลบกับอะไร B ลบ C คืออยู่ใน B ไม่อยู่ใน C ปุ๊บก็ไปลบกับ4 7 8ฝั่งซ้ายได้อะไร6 9 10ถูกป่ะ โอเคไหม ฝั่งขวาลบอะไรลบ7กับ8ทิ้งไป เพราะว่ามันซ้ำกับข้างหลังก็เหลือ6 9 10 6 9 10กับ6 9 10เท่ากันไหมเท่ากันก็จริงขอไข่ก็จริงอีก โอเคป่ะ ได้เนาะ ต่อมา ตัวนี้ B prime intersect C prime มันคืออะไรตัวนี้มันคือ B union C แล้วก็ prime ถูกป่ะ จำได้ไหมพี่เบิร์ดดึง prime ออกมาครับ ดึง prime ออกมาแสดงว่าตัวนี้เป็น union ถูกป่ะกระเด้งกลับ B เป็น B prime union เป็น intersect C prime นั่นเอง B union C คือตรงนี้ prime คือไม่เอาปุ๊บก็เหลือ1 2 10แสดงว่าพี่เบิร์ดเขียนคอควายตรงนี้นะ ฝั่งซ้ายเนี่ยจะได้1 2 10โอเคป่ะฝั่งขวา A ลบ B อยู่ใน A ไม่อยู่ใน B คือ1 2 5เนาะตัวนี้คือ1 2 5 A ลบ C A ลบ C คือปิด C คือ1 2 4 intersect 1 2 4 ซ้ำกันก็คือ1 2ครับ ซ้ำกันคือ1 2มาบอกว่า1 2 10กับ1 2เท่ากันไหมไม่เท่ากันก็ผิด เพราะฉะนั้นเป็นไงครับกกับขอเป็นจริงตอบข้อ1นั่นเอง โอเคป่ะไม่ยากเลยไม่ยากเลยแต่ว่าต้องค่อยๆดูนะค่อยๆดูใจเย็นๆไปดูต่อครับ14กำหนดให้เอกภพสัมพัทธ์ตัวนี้ครับ universe คือ1ถึง10 A คือตรงนี้ B คือตรงนี้และสมาชิก ของ power set เดี๋ยวค่อยว่า power set อีกทีนึงนะเอาตัวนี้ก่อนไอ้ตัวนี้หาได้โดยอะไรเนี่ย ตัวนี้มันคืออะไรครับ หน้า intersect หลัง prime ตัวนี้คือ A ลบ B ถูกป่ะ A ลบ B แล้วก็ union B แล้วก็ prime โอเคป่ะ A ลบ B อยู่ใน A ไม่อยู่ใน B คืออะไรครับเนี่ย อะไรซ้ำกัน2ซ้ำกัน6ซ้ำกัน อะไรซ้ำกันอีก10ซ้ำกันถูกป่ะ เพราะฉะนั้น A ลบ B คืออะไร A ลบ B ก็คือ159ถูกไหม159 union กับตรงนี้2 4 6 8 10แล้วก็ปิดวงเล็บแล้วก็ prime เอาตัวนี้ก่อนได้อะไรเนี่ย1มี2มี ไม่มี3ถูกป่ะแสดงว่า prime ต้องมี3 4 5 6ไม่มี7แสดงว่า prime ต้องมี7 8 9 10เอาครบแสดงว่า prime แล้วเหลือ2ตัวโอเคไหม โจทย์หาว่าสมาชิกของ power set ก็คือ n จำได้ไหม n ของ power set ของไอ้ก้อนนี้ของไอ้ก้อนนี้ ก้อนสี่เหลี่ยมเนาะ สมมุติพี่เบิร์ตบอกว่าเป็นสี่เหลี่ยมแล้วกันก็คือ2ยกกำลัง n ของไอ้ก้อนสี่เหลี่ยมถูกปะ มี2ตัวก็คือ2กำลัง2 2กำลัง2ก็คือ4นั่นเองก็จบครับได้4ไม่ได้ยากอะไรเลยเห็นไหม ไอ้ตัวนี้ก็คือก้อนเนี่ยขี้เกียจเขียนก็เลยเขียนเป็นสี่เหลี่ยมให้แล้วกันจบเนาะไปดูต่อข้อ15ครับผม15ก็ให้ A มาให้ B มาให้ C มาข้อใดถูกต้องดู A intersect C A intersect C A เป็นเซต C เป็นเซต intersect กันก็ต้องเป็นเซตโอเคป่ะมีอะไรซ้ำกัน0ถูกไหม เซตว่างเซตว่างตัวนี้ซ้ำกันถูกป่ะ เซตว่างตัวนี้ซ้ำกัน จบเนาะตัวนี้ไม่ซ้ำ เพราะฉะนั้นเซตว่างเป็นสมาชิกของ A intersect C ไหมไม่ใช่เห็นไหม เห็นปะมันมีเซตของเซตว่างแต่ว่าเซตว่างตัวนี้ไม่ใช่สมาชิกคือซ้ายหมกอยู่ในขวาจำได้เนาะโอเคต่อไป A ลบ B A ลบ B คืออยู่ใน A ไม่อยู่ใน B ปุ๊บอะไรที่ซ้ำเอาออกนี่ซ้ำเอาออกถูกปะ มีอะไรซ้ำอีกศูนย์ซ้ำไหม ซ้ำเอาออกก็จะเหลือแค่ตัวนี้ครับ เป็นเซตก่อนเนาะ เป็นเซตก่อนเหลือตัวนี้ปุ๊บตัวนี้มัน2ชั้น1ชั้น2ชั้น นี่ เซตว่างเป็นสมาชิกจริงไหมไม่จริงถูกไหมไม่จริงก็ผิด เขียนป่ะ C เป็นสับเซตของ A ซ้ายเป็นเซตขวาเป็นเซตซ้ายมีขวาต้องมีมีศูนย์มีใช่ มีตรงนี้แต่ว่าตรงนี้ไม่มีปุ๊บก็ผิดอยู่ดี จบป่ะB เป็นสับเซตของ C ซ้ายเป็นเซตขวาเป็นเซตซ้ายมีศูนย์กับเซตว่าง ขวามีศูนย์มีเซตของเซตว่างอ้าวจริงแสดงว่าจริงตอบข้อ4ครับ โอเคป่ะได้เนาะได้เนาะหรือเราจะไปใช้อะไรครับเด็ดปีกเติมขาก็ได้ครับเด็ดปีกปุ๊บเติมขาไปกลายเป็นสมาชิกก็จริงอยู่นี่ เห็นป่ะอยู่นี่ปุ๊บจริง อยู่นี่ปุ๊บจริงนั่นเองโอเคป่ะหรือเช็ค2รอบก็ได้ซ้ายเป็นเซต ขวาเป็นเซตซ้ายมีไอ้นี่ขวาก็ต้องมีไอ้นี่ก็จบนั่นเอง15เรียบร้อยครับผมอ่ะลุยต่อยาวๆจบไปแล้วกับคลิปดีๆที่พี่เบิร์ดนำมาฝากถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็เพื่อไม่ให้พลาดในการติดตามดีๆน้องๆอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเพราะเวลาที่พี่เบิร์ดลงคลิปใหม่มันจะแจ้งเตือนน้องๆทันที